ครับผมครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะ ตอนนี้กิจกรรมครับ เดินวิ่งปลูกป่าเพื่อสุขภาพที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทราย เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ทุกภาคีเครือข่าย เตรียมงานไว้อย่างดี กิจกรรมผ่านพ้นไปด้วยดี ตอนนี้เราอยู่กับท่านนายอำเภอพีรัตน์จันทิมานายอำเภอแม่ใจครับ เราจะมาสัมภาษณ์ท่านสักเล็กน้อยครับ ถึงความสำเร็จของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ครับ สวัสดีครับท่านนายอำเภอครับ
ครับขออนุญาตอู้เมืองนะครับเนอะ
มีอะไรจะกล่าวถึง ได้เลยครับผม
ก็วันนี้นะครับต้องขอบคุณทุกภาคีเครือข่ายนะครับทั้ง7ภาคีเครือข่ายเหลืออย่างเดียวนะครับตู้เจ้านะครับเพราะว่า แม่เจ้าเนาะตู้เจ้า พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าก็ต้องไปบิณฑบาตนะครับนอกนั้นเห็น6ภาคีอยู่ด้วยกันหมดถึงภาคราชการท้องที่ท้องถิ่นกลุ่มสตรีภาคประชาสังคมภาคประชาชนนะครับพี่น้องอสมนะครับเอกชนและสำคัญที่สุดก็คือสื่อมวลชนก็คือ G-Folk นั่นเอง
ครับ
นะครับวันนี้นะครับมีคนร่วมกิจกรรมทั้งหมด ทุกภาคีเครือข่ายโดยเฉพาะอสมมานักละมูพันกว่าคนนะครับเดี๋ยวท่านไปติดตามภาพดูวันนี้ก็คือเป็นการ Health Run for Green เป็นส่วนหนึ่งของโครงการแม่ใจรักดินที่เขาจะขับเคลื่อนอำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุขแบบบูรณาการอย่างยั่งยืนของกระทรวงมหาดไทยที่วันก่อนท่านปลัดกระทรวงท่านสุทธิพงษ์จุลเจริญได้ไปเปิดวิ่งเทลนะครับอันนี้ก็มาเดินวิ่งเพื่อสุขภาพและสำคัญที่สุดคือบ่ได้สุขภาพอย่างเดียวได้ความสุขของพี่น้องเต้นเติ้นอะไรอย่างนะครับลำวงมหาไทยกันตะกี้ไปเรียบร้อยแล้วสำคัญที่สุดสุดท้าย ปลูกป่าเพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวกับหนองในทรายของเขานะครับอันนี้คือความร่วมไม้ร่วมมือแต่สิ่งที่เรามากได้มากกว่าสุขภาพได้มากกว่าความ ต้นไม้สีเขียวก็คือความร่วมไม้ร่วมมือความเข้มแข็งของอำเภอแม่ใจอันนี้แหละครับจะ อำเภอแม่ใจคือมีใจเป็นแม่นะครับจะต้องมีทุกภาคีเข้มแข็งใจเนี่ยอย่างก็สำเร็จขอบพระคุณทุกท่านครับ
ขอบคุณท่านนายอำเภอครับผม ขอบคุณทีมงานทุกๆท่านครับผมนี่
ป้า
ครับผมก็
โอเค
นี่ครับ
ไปเจาะเรื่องต้นไม้
ท่านนายอำเภอเพิ่นก็ ขอบคุณทุกภาคีเครือข่ายที่ให้ความร่วมไม้ร่วมมือกันนะฮะแล้วก็เดี๋ยว หลังจากนี้นะฮะกิจกรรมของการปลูกต้นไม้หรือว่าเดินวิ่งปลูกป่าเพื่อสุขภาพ จะมีความคืบหน้าจะได้นั่นเดี๋ยวเขาจะไปอัปเดตกันเป็นระยะระยะครับแล้วก็พื้นที่ตรงนี้ครับพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอแม่ใจก็สามารถมาออกกำลังกายกันได้ครับ ในอนาคตคิดว่าน่าจะเป็นพื้นที่ที่สามารถมาออกกำลังกายเพื่อกับคนรักสุขภาพในอำเภอแม่ใจได้มาออกกำลังกายกันครับ นี่ครับเทศบาลตำบลสีถ้อยเดี๋ยวก็คงจะมา เก็บ อุปกรณ์พวกเต้นพวกเวที แล้วเดี๋ยวพื้นที่ของการปลูก เดี๋ยวเขาจะไปสัมภาษณ์หัวหน้าเอมกัมนะฮะว่าในนามของเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายก็ จะมีแนวทางการดูแลรักษาต้นไม้ชุดนี้จะได้พ่องนะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันครับ สำหรับคลิปนี้ พักเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ